และยังคงต้องจับตามองเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำในช่วงนี้เพราะว่ายังมีฝนตกหนักแล้วก็ยังมีน้ำเหนือนะคะที่ไหลบ่าลงมาในหลายพื้นที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะพร้อมด้วยท่านเจ้าอาวาสวัดพรายชุมพลทั้งสองท่านนี้นะคะก็ได้พายเรือฝ่ากระแสน้ำนำถุงยางชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเข้าไปมอบให้กับชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ที่บริเวณหมู่บ้านโพทองพัฒนาหมู่ 12 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งประสบอุทกภัยเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย จนทำให้ปริมาณน้ำที่กักเก็บในอ่างเก็บน้ำแม่รำพันในพื้นที่ของอำเภอบ้านด่านลานหอยนั้นเพิ่มสูงขึ้นจนเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ โดยพระปลัดวัฒนาสิริสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลบ้านหางครองหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกล้วยพร้อมกับนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็ได้พายเรือไฟเบอร์นำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มเข้าไปมอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกับมีการสอบถามถึงความเสียหายจากน้ำท่วมซึ่งก็มีบ้านเรือนของราษฎรที่ได้รับความเสียหายจำนวน 13 หลังคาเรือนรวมจำนวน 14 ครัวเรือนและทั้งนี้ก็จะได้มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการตามระเบียบของทางราชการในการให้ความช่วยเหลือต่อไป